เดี๋ยวเราจะไปเรื่องที่น้องๆขอมากันเยอะมากนะคะสำหรับวัฏจักรบอร์น ฮาร์เบอร์นะคะ ไหนน้องน้องคนไหนที่ตอนแรกขอนะ
หนูเอง มะลิค่ะ
อ๋อเรื่องนี้ยังไม่ค่อย get ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะสอนแบบ trick แบบเป็น trick นะไม่ได้แบบว่า ลงรายละเอียดมากเนาะ โอเค วัฏจักรบอร์น ฮาร์เบอร์นะคะ เราก็จะ เดี๋ยวเราดูแผนภาพกันเลยเนาะแต่พี่จะอธิบายเป็นแผนภาพไปเลยเนาะ เราดูที่ สมการแรกค่ะ เห็นไหมสมการแรกใช่ไหม สมการแรกเนี่ย มันคือ delta H sub ใช่ไหม มันคือพลังงานระเหิดนะคะคือการที่ โลหะเนี่ยสลายตัวแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นแก๊สนะคะ คือเปลี่ยนสถานะพี่ขอโทษพี่เราเอาใหม่ คือการที่โลหะเนี่ยเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สนะคะ จดทันไหมคะน้อง สมการที่หนึ่งนะ คือโลหะ เปลี่ยนไปเป็นแก๊สนะคะอันนี้คือเขาเปลี่ยนสถานะนะ โอเค H sub delta H sub นะคะคือการที่โลหะเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย น้องๆรู้ไหม สมการที่สอง
เดลต้าเฮชดิสค่ะ
ถูกต้อง delta H dis นะคะ มันคือ
พลังงานสลายพันธะค่ะ
ถูกต้องค่ะมันคือพลังงานที่สลายพันธะนะคะกลายไปเป็น อะตอมในสถานะแก๊สค่ะ ก็คือเนี่ยอย่างอันแรกใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวพี่ขอกลับเป็น เดี๋ยวไปสไลด์ต่อไปแล้วกันเนาะ อันนี้พี่ขออธิบายแบบรวมๆก่อนนะคะ คือการที่ โลหะนะคะ สลาย ไปเป็นแก๊สนะคะ ต่อไปอันที่สามคืออะไรคะ น้องๆรู้ไหมเอ่ย
เดลต้าเอชไออีค่ะ
ถูกต้อง ชอบอ่ะชื่นใจจัง มันคือค่า IE นะคะก็คือค่า ionization นะคะเป็นพลังงานที่อะตอมเนี่ยในสถานะแก๊สนะคะเสียอิเล็กตรอนไปนะคะ ต่อไปอันที่สี่คืออะไรคะ น้องณัฐมนตอบพี่หน่อยค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
คะ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันที่สี่นะคะเป็น ค่า EN นะคะ หรือค่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอนนะคะเป็นพลังงานที่ คายออกมานะคะเมื่ออะตอมเนี่ยอยู่ในสถานะแก๊สนะคะได้รับอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะอธิบายในสไลด์ต่อไปนะอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือพี่อธิบายแบบรวมๆนะ อันนี้คืออะไรคะอันที่สามอันที่ห้าค่ะ
พลังงานเลทิส
ถูกต้องสัญลักษณ์คือ
ยูค่ะ
ถูกต้องนะคะ และอันนี้คืออะไรอันนี้ อุ้ยอันนี้พี่ไม่ไหวเลย อันนี้คือ อะไรเอ่ย ไม่พี่ตอบ พี่ request น้องไหม
ความร้อนเกิด ความร้อนในการเกิดสารหรือเปล่า ที่ตรงเนี้ย
อันนี้คือ พลังงานรวมนะคะพลังงานรวมของปฏิกิริยา
การพลังงาน
สัญลักษณ์คือ
เดลต้า HF
ถูกต้อง น้องเก่งจังเลยอ่ะ น้องเก่งจังเลย เดลต้า H F แป๊บนึงนะคะน้อง เมื่อกี้น้องบอก delta H อะไรนะคะ
F ค่ะ
ต่อไปนะคะพี่จะอธิบายให้ฟังนะคะในสไลด์ต่อไปก็คือเราเห็นไหมปฏิกิริยาแรกเนี่ยคือปฏิกิริยา ที่ delta H sub นะคะคือปฏิกิริยาที่โลหะโซเดียมเนี่ย เปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือ delta H dis นะคะก็คือการที่อุ้ยขอโทษพี่เปลี่ยนพี่ผิด ถูกแล้ว โอเค อันนี้จะเป็น ค่า IE นะคะ ก็คือการที่โลหะเนี่ยเขานะคะให้อิเล็กตรอนไปแล้วก็เหลือเป็น Na บวกนะคะ แล้วก็ปฏิกิริยาที่2เนี่ยก็คือปฏิกิริยาที่3เนี่ยจะเป็น
อันที่สามจะเป็นเดลต้า DIS
คะ แล้วก็อันที่4นะคะจะเป็น ค่า EN นะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยรับอิเล็กตรอนมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสถานะแก๊สนะคะ ส่วนอันที่5เนี่ยก็คือพลังงานแลตทิสนะคะ ก็คือค่า U ส่วนอันที่6เนี่ยก็จะเป็นปฏิกิริยารวมนะคะ เราก็จะคำนวณนะคะ ค่าพลังงานแลตทิสได้นะคะ จากพลังงานรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือ delta HS แล้วก็เท่ากับ delta H sub นะคะ บวกกับพลังงานสละพลังงานพันธะ นะคะ ก็คือ delta H dis บวกกับค่า IE บวกกับค่า EN แล้วก็บวกกับค่า U นะคะ ในโจทย์เนี่ยเขาถามหาค่า U ใช่ไหมเราก็ย้ายข้างค่ะ เป็นลบ U เท่ากับ แต่ยังไม่ย้ายข้างก็ได้นะ แต่ว่า พี่แนะนำให้ย้ายก่อนก็ดีค่ะ ก็จะย้ายข้างเป็น ลบ u นะคะ เท่ากับ delta H sub บวก delta H dis บวก IE แล้วก็บวก EN นะคะ แล้วก็ลบ แล้วเราก็แทนค่าออกมานะคะ มันก็จะติดลบอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือลบ u น้องลองบวกก่อนไหมน้องจะลองบวกก่อนไหมคะ แทนค่าก่อน น้องลองกดเครื่องคิดเลขได้นะ ได้เท่าพี่ไหมเอ่ย ไม่ได้ค้างได้นะคะ น้องได้เท่าพี่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะโอเคอย่าลืมใส่หน่วยทุกครั้งด้วยนะ หน่วยเป็นอะไรเอ่ยนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไป แบบฝึกหัดที่3กันเลยนะคะ จากโจทย์เนี่ยให้คำนวณนะคะค่าพลังงานและทิศของสมการนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาสมการที่เราได้มาก่อนนะว่ามันคืออะไรนะบ้างนะคะ อันแรกเป็นอะไรคะ ดูจากสมการ
การระเหิด พลังงานการระเหิด
คือ เดลต้า H นะคะ คือพลังงานระเหย สมการที่2ค่ะ
เดลต้า HIE ค่ะ
สมการที่2นะคะ สมการที่2เนี่ย ให้น้องลองสังเกตตรง นี้ดู มันคืออะไรเอ่ยคือฟลูออรีนต่อกัน2ตัว ถูกไหม โทษ คือการที่ฟลูออรีนเนี่ยเขาต่อกันอยู่2ตัว แล้วเขาก็ทำไงก็สลายพันธะไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเดลต้า H ดิสนะคะคือพลังงาน สลายพันธะ ต่อไปอันที่3ค่ะคืออะไรเอ่ยชัดเจนมาก คืออะไรเอ่ย พี่ใบให้
เดลต้า HIE
ถูกต้อง
อันที่สี่สมการที่สี่คืออะไรคะ พี่ไปให้
เดลต้า HEA ค่ะ
ถูกต้อง อันนี้คือ สิ่งที่เราหานะคะก็คือ U นะคะพลังงานแบบ อันนี้คือ
เดลต้า HF ค่ะ
ถูกต้องคือพลังงานรวมนะคะ น้องๆลองแทนค่าดู เนาะตามสูตรเลยเดี๋ยวแทนค่าก่อนแล้วก็บอกพี่ว่าได้เท่าไหร่ ได้คำตอบแล้วบอกพี่ด้วยนะ พี่จะดูว่าแบบเท่าพี่หรือเปล่า อ๋อพี่จะบอกว่ามีให้เขียนในหน้าถัดไปได้นะน้องเขียนคำนวณในหน้าถัดไปได้นะคะ น้องได้เท่าไหร่คะ ให้เวลาน้องคิดก่อน โอเคนะคะจากสูตรค่ะ น้องได้คำตอบยังคะ ได้เท่าไหร่ พี่ขอรายชื่อหน่อยค่ะ พี่ไม่ต้องถามคนฟังก็ได้นะคะ น้องเพิ่มลาภค่ะ น้องเพิ่มลาภอยู่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ ว่าแล้วพี่ก็กดด้วยดีกว่า เราก็กลัวว่าเราจะคิดเลขผิด มีเครื่องคิดเลขป่ะ ไปมองมา กดอยู่
-171.6นะครับ
ไม่ชอบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เช็คเลขก่อนนะคะ มีคนอื่นได้ตรงกับน้องเพิ่มลาภหรือเปล่า คนอื่นได้คำตอบเท่ากันไหม บอกพี่ด้วยนะ ไม่ทันแล้วเนี่ย คนอื่นได้เท่าไหร่คะ คนอื่นเท่าไหร่
พี่คะขออีกชื่อหนึ่ง
น้องมะลิได้เท่าเพื่อนเปล่า
ยังค่ะ
โอเคโอเค
เพื่อนได้เท่าไหร่นะคะ
เพื่อนได้เท่าไหร่น้องแค่117
แก้ใหม่ได้ไหมครับแก้ตัวได้ไหมครับ
ได้ ได้เท่าไหร่คะ
ได้1,016.6ครับ
ถูกต้องแต่ว่า มัน ติดลบด้วยนะคะน้องติดลบหรือเปล่าหรือว่าไม่ ไม่เดี๋ยวพี่จะได้ย้ายให้ดู
ผิดครับ
ติดใช่ไหมโอเค คนอื่นได้เท่ากันเปล่า
เท่าค่ะ
โอเคมีใครได้ไม่เท่าไหมคะมีใครให้พี่ย้ายให้ดูไหม มีใครให้พี่ย้ายให้ดูไหมคะ พี่ได้เท่าไหม คิดหลายๆคน มีใครได้ไม่เท่าไหมคะ ถูกแล้วเนี่ย โอเคงั้นพี่ไปเรื่องต่อไปเลยนะ